คุณนวรัตน์วัชราครับ ด้านหลังนั้นเป็นพื้นที่ของท้องสนามหลวงรถเมล์วิ่งนะครับ แล้วก็เดินข้ามมาที่ ติดรั้วของธรรมศาสตร์นะครับที่สนามหลวง นางเอกครับคุณสุทธิสาพัฒนุชนะครับเป็นน้องสาวของคุณนวรัตน์วัชราเรียนจบ ไม่เห็นพี่สาวมา แสดงความยินดีพี่สาวนั่นเป็นพนักงานกวาดถนนนะครับแล้วก็ถูกรถเฉี่ยวชน ด้านหลังที่ผมหยุดให้ดูนั่นก็คือตลาดนัดท้องสนามหลวงในสมัยก่อนนะครับซึ่งมีการกางเต็นท์ขายของนะครับ เป็นภาพในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับจากหนังเรื่อง พี่สาวนะครับดูสภาพตลาดนัดท้องสนามหลวงในสมัยก่อน ดูธรรมศาสตร์นะครับนี่ครับ ก็ถ่ายทำกันที่ข้างสนามหลวงแล้วก็หน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับจากหนังเรื่องพี่สาว ผู้สร้างก็คือเมืองแมนภาพยนตร์ คนที่เป็นผู้อำนวยการสร้างก็คือคุณวิสันสันติสุชาซึ่งต่อมาก็เรียกว่าเป็น ผู้สร้างหนังบู๊หนังผู้สร้างหนังบู๊ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับเรื่องไอ้เหล็กไหลชุมแพอะไรพวกนั้นนะครับ ก่อนที่จะมาทำหนังเรื่อง บูบูก็มาทำหนังชีวิตก่อนแบบนี้แหละครับ นี่เป็นพื้นที่ย่านสิริราชนะครับถนนที่จะไปพรานนกฝั่งที่เห็นอยู่ฝั่งนี้นั้นคุณแมนธีรพลนั่นคือรั้วของโรงพยาบาลสิริราชแล้วก็นี่ตรงกันข้าม คุณนวรัตน์วัชรา เดินอยู่นะครับฟิล์มเสียหายเยอะนะครับแต่ว่า ผมพยายามทำมาให้ดูนะครับเพราะว่าเป็นสถานที่ที่ไม่ค่อยจะปรากฏในจอภาพยนตร์โรงแรมพรานนกนะครับ แถวนี้ก็คือตั้งแต่สิริราชไปจนถึงแยกพรานนก เข้าใจว่าคุณวิสันเลือก location แถวนี้เพราะว่าคุณวิสันมีร้านทองอยู่แถวพรานนกนะครับ แล้วนี่ครับคือคุณวิสันสันติสุชาแสดงเป็นเจ้าของ โรงแรมเองเลยนะครับนี่ครับคุณวิสันเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบสี่ ก็ สร้างหนังแล้วก็ออกฉากเดียวฉากนี้แหละครับปล้ำนางเอกนะครับปล้ำไม่สำเร็จครับ นี่ครับ หนังเรื่องพี่สาวนั้นคุณ สมานคัมภีร์เป็นผู้กำกับการแสดงชายที่โรงหนังสิริรามาด้านหลังเนี่ยน่าจะเป็นสารวัตรนะครับ เมื่อวันที่เก้าธันวาคมปีสองพันสิบสี่นะครับนี่คุณ ก่อเก่งทุกทางนะครับกับคุณวิมลนะครับ ร้านที่ถ่ายทำนี่เป็นร้านที่ มีอยู่จริง ในสมัยนั้นนะครับ เห็นไหมครับเป็นร้านที่มีอยู่จริง น่าจะอยู่แถวแถวแยกพรานนกนั่นแหละครับ ออกไปทางที่จะไปทาง กรมอู่ หรือว่าเลยเออพรานนกไม่ใช่กรมอู่ไปได้เหมือนกันแหละครับแต่ว่า ยังไม่กล้าระบุนะครับ รู้แต่ว่าเป็นย่านฝั่งธนแล้วก็น่าจะ ใกล้ๆบ้านนี่ถุงโชคดีนะครับที่หยุดให้ดูในถุงกระดาษโชคดีสมัยก่อน พระเอกของเรื่องครับคุณ ครรชิตขวัญประชาเรื่องนี้ค่อนข้างจะภาพสั้นหน่อยนะครับเพราะว่าพยายามตัดให้เห็น ภาพที่เป็น สถานที่หรือว่าเป็น โลเคชั่นที่เรียกว่าไม่ใช่โรงถ่าย สองห้าหนึ่งสี่นั่นหนังบางเจ้านั้นยังอยู่ในโรงถ่ายนะครับแต่ของคุณวิสันนี่ ตั้งแต่เรื่องฐานรักสายโยกมาแล้วก็ออกนอกโรงถ่ายด้านหลังเห็นไหมครับ รถ รถเล็กนะครับรถตุ๊กๆนะครับที่วิ่งแถวแถวศิริราชนั่นแหละครับจอดอยู่ ก็เลยบอกว่า คุณวิสันก็หา location ใกล้ๆบ้านตัวเองนั่นแหละครับเป็น สถานที่ถ่ายทำหนังจริงๆก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่านางเอกเป็นคนยากจนจริงๆมีบ้านไม้อยู่ในซอยอีกนะครับค่อนข้างจะเยอะ แต่ว่า บ้านไม้นั้นดูไปก็เดินเข้าไปในซอยอย่างนี้แหละครับมีบ้านไม้เยอะนะครับแต่ว่าผมจะเน้นที่ เป็นภาพกว้างๆก่อนนะครับไม่งั้นจะยาวเกินไป คลิปนี้อันนี้เขาตั้งชื่อซอยเองนะครับซอยเทวดา คุณนวรัตน์วัชรากับคุณกอเก่งทุกทาง คุณกอเก่งทุกทางนี่เขาบอกว่าเป็นพ่อของคุณเอกราชที่อ่านข่าวช่องสามนั่นแหละครับ นี่ครับ ก็เป็นแก๊กตลกนะครับ ก็หนังเรื่อง พี่สาวนะครับคนที่แสดงเป็นพี่สาวก็คือคุณนวรัตน์วัชราคนนี้คนที่แสดงเป็นน้องสาวก็คือคุณสุทธิสาพัฒนุชพระเอกก็คือคุณครรชิตขวัญประชาเป็นหนังสิบหกมมนะครับสภาพเสียหายแม้จะจบเรื่องแต่ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ